ในทุกสงครามแล้วก็ทุกความขัดแย้งเนี่ยค่ะมีประชาชนผู้ที่บริสุทธิ์มักจะกลายเป็นฝ่ายที่สูญเสียมากที่สุดนะคะทั้งที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นคนที่เริ่มก่อสงครามเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลแล้วก็กาซาก็เช่นกันนะคะทั้งที่ตามหลักสากลมีกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศกำหนดเอาไว้จริงๆคือมีกฎหมายก็เพื่อที่จะป้องกันประชาชนไม่ให้ได้รับผลกระทบนี่แหละค่ะคุณ
ค่ะ
สาวรักษ์
กฎหมายนี้อันนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นกฎหมายสงครามนะคะ เป้าหมายหลักก็คือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจำกัดผลกระทบของสงครามนะคะ อย่างเช่น จะต้องไม่โจมตีเด็กสตรีหรือว่าประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง วันนี้เราไปทำความรู้จักหลักการของกฎหมายฉบับนี้กันค่ะ หลักการของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือว่ากฎหมายสงครามเนี่ยนะคะมี2ข้อหลักๆด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือการปกป้องผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ หรือไม่สามารถทำการสู้รบต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นพลเรือน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านมนุษยธรรมผู้บาดเจ็บ หรือแม้แต่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บ อันนี้ก็เข้าข่ายด้วยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ระบุถึงขีดจำกัดของสงคราม เช่น ห้ามการใช้อาวุธบางประเภท เนื่องจากมีอานุภาพทำลายล้างมากเกินไป หรือสร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอันไม่จำเป็นค่ะ ซึ่งภายใต้ข้อบังคับของกฎหมายฉบับนี้นะคะ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในความขัดแย้ง จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดกรณีบุคคลสูญหายหรือพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก แต่ถ้าเป็นกรณีของบุคคลที่ถูกจำกัดเสรีภาพ กฎหมายระบุให้ทุกฝ่ายในความขัดแย้ง จะต้องขึ้นทะเบียนผู้ที่ถูกจำกัดเสรีภาพ หรือพูดง่ายๆคือผู้ที่ถูกลักพาตัวจับตัวไปนะคะ และจะต้องให้คนเหล่านี้เนี่ยสามารถติดต่อหาครอบครัวได้ แต่ถ้าหากว่าเสียชีวิต ฝ่ายที่จับตัวไปเนี่ยจะต้อง ถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้นะคะ แล้วก็จัดการร่างของผู้เสียชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ และมีคำถามต่อมาว่า ถ้าหากว่ากลุ่มติดอาวุธเนี่ยใช้โรงพยาบาลหรือโรงเรียนเป็นฐานที่มั่นเพื่อโจมตี ถามว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้หรือไม่ คือตามหลักการทั่วๆไปนะคะ โรงเรียนโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือถือเป็นสิ่งต้องห้ามอยู่แล้วห้ามโจมตีนะคะ ได้รับการปกป้องภายใต้กฎหมายสงคราม แต่ถ้าหากว่าถูกใช้เป็นฐานของกลุ่มติดอาวุธหรือกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยจะต้องพิสูจน์ได้ก่อนนะคะว่า อาคารเหล่านั้นถูกใช้เป็นฐานที่มั่นสำหรับการโจมตีจริง 2 ต้องพิสูจน์ได้ว่าเป็นคลังเก็บอาวุธ และข้อสุดท้ายคือต้องพิสูจน์ได้ว่าเป็นที่ซ่อนของสมาชิกกลุ่มติดอาวุธที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดนั้นละเมิดนะคะกฎกติกาเหล่านี้ที่ว่ามา ถือว่าเป็นการเข้าข่ายก่ออาชญากรรมสงครามค่ะ ซึ่งรัฐที่ก่อเหตุจะต้องชดเชยค่าเสียหาย ต่อความสูญเสียและความบาดเจ็บที่เกิดขึ้น และนอกจากนี้จะต้องถูกสอบสวนและดำเนินคดีผ่านกลไกการระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ ซึ่งบางกรณีอาจจะมีการส่งเรื่องไปให้ศาลอาญาระหว่างประเทศตัดสินด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ในรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้มีเยอะมากนะคะ ทั้ง3ท่าน
ครับ
เขาครอบคลุมคุ้มครองแม้กระทั่งทรัพย์สินทางวัฒนธรรม
อา
ทรัพยากรธรรมชาติด้วย
ครับ
อืม
นั่นคือในทางทฤษฎีในทางหลักกฎหมาย แต่ว่าในทางปฏิบัติในความเป็นจริงอย่างที่เราเห็น
อืม
ค่ะ
ครับ
คือไม่มีฝ่ายไหน เคารพเรื่องนี้เลยนะคะและทีนี้ถามว่าถ้าคุณทำความผิดก็มีการส่งเรื่องเข้าสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
มีการฟ้องร้องดำเนินคดีก็ทำได้ แต่ใช้เวลานานมาก
อืม
อย่างหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การ
อืม
ครับ
สังหารหมู่เป็น10
ครับ
ปี
อืม
นะคะ ถึงกระทั่งคนที่เป็นผู้บงการหรือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบางครั้งเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนที่การพิจารณาคดีจะแล้วเสร็จด้วยซ้ำ
ครับและด้วยข้อกฎหมายที่มีการระบุเอาไว้นี้ก็ดูเหมือนว่าบางฝ่ายก็อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วก็นำมาใช้ในการที่จะปลุกระดมด้วยหรือไม่เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าฟังการแถลงข่าวของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเองก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่าอิสราเอลเองเนี่ยคือกลุ่มฮามาสเข้ามาก็มีเด็กๆไม่น้อยที่ถูกสังหารนะครับเด็กๆจำนวนมากที่ต้องเสียชีวิตในขณะเดียวกันกลุ่มฮามาสเองก็เพิ่งออกมาแถลงข่าวแล้วก็ออกมายืนยันว่าเด็กในกาซาก็เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่อาจจะถูกหยิบขึ้นมา
อืม
แล้วก็นำไปสู่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคนที่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ